นี่ครับสอนมือใหม่ครับมือนี้
เออ
นี่ครับนี่กัน
เปิดล็อกข้างในเปิดก่อน
กดนี่ครับกด
ปั๊บ
ครับ
โอ้มันมืนโพดเอาตึงเข้าอีกหน่อยได้บ่
ฮะ
มันมอนโพดนะ
มันจังสี่ละครับมันต้องมอน
อ๋อ แกน
ปรับแขนมันนี่ครับนี่ใส่ แขนมันซื่อๆมันปรับเปลี่ยนซ้ายขวาได้
อ๋อ
แต่ว่ามันเฮาเปลี่ยนมาแล้วมันหมุนบ่ถนัดดอก เกี่ยวข้างบนนี่เกี่ยว
เอาลูกดอกขึ้นข้างบนที่บ่
เอาแม่นนี่
อ๋อนี่ปั๊บ
ครับ แล้วกดนี่แล้วบ่ กดยัง
กดแล้ว
กดแล้วโอเค
ต้องดึงมึงบ่ เดี๋ยวลองดึงมึง
โอเคครับหมุนเข้าไปบัดนี้
โอเค หมุนไว้ก่อนมันบ่
ครับ เข้าไปพอมันได้ระดับเมากดก่อน กดก่อน
ปั๊บ
ครับโอเคบัดนี้
โอเค ปั๊บ
จับงามไหมมันอยู่45องศามันสิบ่มีห้อยมือเฮาเห็นบ่นี่มันสิบังไว้เบิด
เห็นบ่ประมาณนี้ได้บ่
ครับคือจังเฮายิงนกแล้วบัดนี้ นี่ครับ
ลองเลยมันบ่
ลองเลย
โอ้ ปิดเดี๋ยวบัดนะ
อันนี้ง่ายขึ้นมาบัดนี้
ปั๊บ
หมุน
อ๋อหมุนได้เลยจ้ะ
ครับหมุนได้เลยปล่อยหนังกระติกทิ้งเลยมีสายคล้องอยู่แล้วมือซอยน้ำ
จับมาที่เห็นบ่
ครับ
โอ้มันก็ง่ายๆอีกตัวไหนแม่
นี่
แต่ว่ามันสิยิงถือว่าเท่านั้นล่ะมันบ่
แม่นครับอันนั้นอีกเรื่องนึงกัน นี่ยิงใบไม้เหลืองๆนี่
ไม่คือแม่นแท้ โอ้
<laughs>
อ๋อมันต้องได้กดอีกตัวไหนแม่
แม่นครับกดทุกรอบ
อ๋อยิงบ่ได้กดบานั้น
ครับ ต้องกดไว้ตลอด
เขาสิยิงมันสิล็อกเองมันแต่งแม่นบ่
แม่นถ้ายิงออกไปเฮามาหมุนแขนมันแขนจังสิล็อกครับ การเร่งเฮาก็จับจังซี่แหละเร่งถ้าเฮาเนียงเร่งนะ เอาแนมไปนี่น้ำเส้นยางนี่เส้นบนนี่
โอ้แนมเส้นบนบ่
ครับ ระยะมันสิอยู่ประมาณนี้แหละว่าในมือเฮาก็ต้องอยู่สัมพันธ์กันนี่
โอ้ต้องซ้อมด้วยนี่
ตรงเฮาตรงนี้ผาใส่สะเท็ดมือ หาเสียกันยังมาพันในกะกาวห่อนหยอดอะไรครับ
อ๋อ
มันสิมื่น
อ๋อเนี่ย
เห็นบ่ยามมันยิงลูกสองลูกสามมันมื่น
อุปกรณ์เขาต้องเตรียมอหย่างเนี้ย
ผ้าเช็ดขี้ตมพื้นหนึ่ง ถุงมือกันลื่นกันยังก็ได้ครับ
แล้วอะไร
กดและบ่นี่
กดแล้ว
นี่แหละยิงจังซี่แหละมัน เห็นว่าเร่งมันไก่เคียงเด้เดี๋ยวผมบอกแต่มือเฮาเนี่ยจำได้ได้ว่าเฮาอยู่ซื่อใดนี่ ยิง นี่เห็นบ่ <laughs> ว่าใช่กับไก่เคียงถ้ายิงปลาในน้ำบัดนี้ถ้าปลามันลอยลึกเอายิงถุงกันนะนั่น
เออเอา
ถ้าปลามันลอยหัวอันนี้ถือว่าลอยสูงเลยนี่ ตอนนี้ถือว่าลอยสูง
บ่
ถ้าเป็นลอยลึกเขาใส่แว่นตาเห็นลึกกว่านี้ เขาก็ยังยิง
เอาเห็นเลยมันบ่น่ะคันใส่แว่นตาตัวนี้
แม่นครับ
โอ้บ่ถือกว่ะ
บ่ถือ
บ่ทันแม่นว่ะ
ยกขึ้นอีกกะถ้ามันไกลอะลูกมันการกะเพื่อลูกตก
เฮาไม่หม่องเล็งบ่ อ๋อหม่องนี่ติ
นี่ แม่นครับนี่ล่ะหม้องนี้ล่ะใกล้เคียงที่สุดถ้าเฮายิงระดับนี้นะ นี่ ถ้าเฮาเคยยิงแบบบ่เคยเล็งว่ายิงหนังกะติกเฮาบ่เล็งเฮาก็แนมเป้าไปเฮาก็ยิงได้คือกันนะ
โอ้
ยิงได้คือกัน
แต่ข่อยยิงหนังกระติกแม่นอยู่เด้
แน่ๆคือกันเลย เฮ็ดคือกัน ยิงคือกันกับหนังกะติกอะ
ยังเสียวๆปมมืออยู่ยัง บ่ทันได้ชิมไฟ
แต่เฮาบ่เมื่อมุงอยู่ไปค้ำมันก็บ่นี่ปานใดดอก ต้องยิงให้มันพุ่งก่อนหาวิธีก่อน
ตัวนี้บ่ต้องไปปรับอิหยังมันว่าติ
บ่ครับ
ตัวนี้ก็ ปรับไปพอดีแล้วแม่นบ่
ครับ นี่เฮาก็ยิงมาปุ๊บเฮาก็กดไว้ปั๊บโลดมันจังบ่ลืม ยิงก็นี่แหละครับ จำไว้นี่ว่าเฮายืดอยู่เสื่อมใดนี่มือเฮามาแตะหม้องใดนี่ มันแต่เฮายืดไว้นี่
อ๋อ
มันก็สิอยู่ใกล้เคียงกัน ถ้าเฮายืดไว้จนมือสั่นมันก็สิลูกมันก็อาจจะตีลังกาเนี่ย นั่นล่ะครับ
คือบ่
นั่นไหลแล้ว
โอ้โห
บ่ลองบ่ ต้องนี่มึงบ่ต้องเร่งคือผมว่ายิงตามความรู้สึกเฮามึง
โอ้ได้แล้วได้แล้วบาด
นั่นเป๊ะเลยเป็นไดบัด
บาดเนี่ย
แค่เฮาฮู้วิธียิงซื่อๆ อันนี้ก็ใส่เพื่อความปลอดภัยกันพลาด แต่ว่า
แต่พูดเก่งแล้วมันก็ไปเลยว่าติ
เก่งบ่มีไผใส่จักคนนั่น เอาใกล้ๆก่อนก็ได้นี่
โอ้โอเคโอเค
นี่มันดังตับตับจังซี่ แต่ว่าเราต้องเพื่อรู้ว่าเรายิงแบบใด ลูกมันตกส่ำใดเราต้องยกมันก็สิขึ้นสูงปานใดถ้าเรายิงไกลๆยิง5 ถึง 7 เมตรนี่เราก็เล็งบ่ต้องเพื่อหยังตรงโตเลยล่ะ แต่ว่าถ้าไกลๆเนี่ยเราก็ต้องยกหนังกะติกขึ้นสูงกว่า ปกติ ถ้าเราเล็งนะ ถ้าเรากะเอาก็แนมไปโลดแล้วยิงไปโลด มันบ่ได้ยากเขาเห็นคือจั่งมันย้านคือจั่งเห็นสิถูกมือนี่มันบ่ถูกเด้
แม่นอีหลี
บ่ถูกง่ายๆดอกถ้ายางอ่อนเราก็ดึงนี่ลงมา ยับลูกปืนขึ้นไปอีก
อ๋อมัน
ยิงไปสักพักหนึ่ง
นี่เกี่ยวหมุนได้แม่นบ่
มันเป็นอันนี้นี่
อ๋อ
ขยับเอานี่ ล็อกผมให้ลูกปืนล็อกไว้แล้วเราเอาเขาเอาออกเราก็ยืดให้มันน้อยๆเอาเขาออกเอาเขา ยางมันอ่อนโพดเราก็ปรับเอา ปรับไปเรื่อย ยิงเอาไปใกล้
ได้การระบาด
ซ้อมให้มัน นี่ละ แต่เฮาจะเฮาปลาในน้ำนี่ เห็นบ่นั่นลอยแซวสายนั่น แต่ว่าถอดแว่นออกบ่เห็นเด้อนี่ เดี๋ยววะ
เออ แม่นอีหลีอะ
เห็นแต่อยู่สูงๆ นี่ ตัวสูงๆ ตัวลึกๆ บ่เห็น
ตัวใต้บ่เห็นน่ะ
บัดนี้เฮาสิยิงงากขึ้นเด้ บัดนี้มันอยู่ต่ำ เฮาต้องยิงลงไปพี้เด้ ใต้โตมันอีกเด้ เพื่อการหักเหของแสง คือยังเอาแก้วใส่น้ำไว้ เจ้าแทงปากกาแทงตะเกียบลงนี่
เอ้า มันคือบ่ขึ้นมา
บ่ขึ้น อันนี้มันอ่อน ถ้าอยากมาเร็วๆ เฮาก็หมุนไปทางบวก เห็นบ่ หมุนปุ๊บมันสิสาวปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นมาโลด เฮาปรับอ่อนไว้
คุณเขียงละ
ปรับอ่อน เออ นี่ยิงได้จังซี่สุดยอดเลย ยิงถืกตำแหน่งมันเนี่ย เลิกปานใดก็ตาย ยิงให้ได้จังซี่
นี่นะ
มันพุ่ง
ต้นขามเทศนะบ่า โอเค บาดโอเค มา
ครับ พร้อมเพย์ก็ได้ โอนพร้อมเพย์
เอาไหมกันนะ
084
เออ 084
392
392
8617
617
โทรออกมาก่อนก็ได้
โอเค โอเค
ครับผม